สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับผมอีกแล้วนะครับ ช่องคนเล่นรถเก่าชี้เป้ารถสวยยุค เก้าสิบ กันอีกแล้ว วันนี้มาชี้เป้า Isuzu TFR นะครับ ตัวรถสภาพเดิมโรงงานสภาพสวยมากนะครับ สีเป็นสีเขียวเงาเงาฉ่ำๆกันเลยนะครับ สียังสวยนะครับ คงสภาพดี เอาไปใช้งานนะครับ คุ้มๆกันเลยคันนี้นะครับ ช่วงล่างดีคัดซีสวยตัวถังรถไม่มีผุเลยนะครับ สภาพสวยมากคัดซี เงาเงากันเลยนะครับ สภาพเครื่องยนต์เดิมเดิมโรงงานนะครับ รถไม่เคยเกิดอุบัติเหตุหนักนะครับ สภาพสวยมากเครื่องไม่มีเยิ้มนะครับ น้ำไม่ดันควันไม่ไหล วิ่งทางไกลได้สบายนะครับ สำหรับคนเอาไปใช้งานนะครับ คันนี้เหมาะสมมากเพียงแค่ แปดหมื่น กว่าบาทนะครับ ดีกว่ามอไซค์นะครับ เอาไปใช้งานคุ้มๆกันเลย สภาพภายในเดิมๆนะครับ สวยเบาะหนังนะครับ ไม่มีรอยฉีกขาดใดๆพวงมาลัยเดิมโรงงานนะครับ เรียกพูดง่ายๆว่ารถคันนี้นะครับ ดีครบหมดทุกอย่างนะครับ เอกสารพร้อมโอนขอบคุณครับ